ไปวิจัยแล้วก็ผลิตเป็นน้ำ ฟักข้าวแต่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือลูกแก๊กแก๊กไซเดอร์มาขายเมืองไทยหนึ่งขวดแม่โขงต้อง
ครับ อ๋อฮะ
สองพันสี่ร้อย บางยี่ห้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
อืม
ยับยั้งการกระจายตัวเซลล์มะเร็ง
ครับ
เรื่องของล้างพิษในตับเรื่องของภูมิแพ้คอเลสเตอรอล น้ำตาล
ครับ
ปรากฏว่า ออพออเมริกามา ดิฉันเองเรากินอยู่แล้วเราปลูกกินยอดเอาลูกอ่อนต้มจิ้มน้ำพริกแกงส้มแกงเลียง
ครับ อ๋อฮะฮะฮะ
โบราณใช้ เนื้อในเมล็ดฟักข้าวรักษาวัณโรคในปอด
ครับ
ใช้ใบข้าวยาเขียวคือเขาใช้กันอยู่แล้วแต่ไม่เฟื่องฟู
อืมอืม คือถือว่าแค่ก็เป็นพืชสมุนไพรนั่นแหละ
มันเป็น พืชสมุนไพรแต่คนปล่อยให้สูญพันธุ์ไป
อ่า
จนกระทั่งดิฉันได้มีโอกาสศึกษากับอาจารย์ท่านหนึ่งก็เลยได้รู้คุณค่าก็เลย กลับมาทำเป็นน้ำดื่มพอพอเราทำได้แล้วก็รู้ว่ามันมีสรรพคุณงานวิจัยตอนนี้มหาวิทยาลัยทำเยอะมาก
ครับครับครับ
พอทำงานวิจัยแบบนี้ปุ๊บมีประโยชน์ต่อร่างกายคนดื่มได้ประโยชน์ใครมาดูงานดิฉันก็แลกเปลี่ยนวันนี้สุรินทร์ปลูกออกลูกละ
อืมอืมอืม
กำลังจะเรียนท่านว่า สุดท้ายเนี่ยมันสามารถขยายพันธุ์
ครับ
ไปในพี่น้องบางแห่งบอกบ้านเขาไม่เคยมีทั้งจังหวัดไม่มีดิฉันบอกมีไปค้นเขาบอกไม่มีแต่ที่สำคัญคือต่างประเทศมาหาให้ขอหาพื้นที่
ฮะ ครับ
สามสี่ พันไร่เช่าจะปลูกไอ้นะให้ทุนปลูก
อืม
ดิฉันไม่สนใจเลยดิฉันคิดว่าเฮ้ยทำยังไงจะให้พี่น้องคนไทยมีกิน
ครับ
ทำยังไงจะดูแลสุขภาพเรา
อืมอืม
กันเองเพื่อลดค่าใช้จ่ายของรัฐไงสุขภาพก็แข็งแรงมีประโยชน์เป็นพืชเศรษฐกิจก็ได้
ครับ ฮะ
อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่าภูมิปัญญาหนึ่งแห่งก็สามารถจะขยายไปทุกจังหวัดของเราได้การมีศูนย์เรียนรู้แบบนี้นะคะดีมากค่ะ
ครับ อืม ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ ฟักข้าวแล้วนะครับในสวนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้าง
โอ้มีเยอะ <laughs> ของเราจะมีทั้งพืชที่เป็นพืชอาหารเป็นผลไม้
พืชอาหารคือ
พืชที่เป็นผักธรรมดาที่ทำปรุงอาหารแล้ว
อ๋อฮะ
ทั่วไปคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งอะไรที่เป็นผักแล้วเราก็ยังมีอาหารที่เป็นผักพื้นบ้านเป็นทั้งอาหารและยาเช่นฟักข้าว
อ๋อ อืม
อย่างเงี้ยนะคะเราก็ยังมีอีกมีหลายหลายชนิดมากค่ะที่เป็นทั้งอาหารและเป็นทั้งยา
ครับ อืมอืม ครับ
ด้วยแล้วก็ยังมีผลไม้
ครับ
แล้วก็ยังมีพืชสมุนไพรเฉพาะเลยในการรักษาโรคพืชในการกำจัดแมลงแล้วเป็นยาคนเฉพาะเราก็ยังมี
อืม ครับ อืมอืม
มันจะอยู่กลมกลืนกันหมดเลยเนี่ยค่ะ
คือ ผสมผสาน
ผสมผสานอยู่ได้
อ่าผสมผสานอ่าเพื่อที่จะให้
ค่ะ
อ่าพื้นที่ที่มีทั้งหมดเนี่ยใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งฤดูกาล
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีผลผลิตออกมาอย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องค่ะ
นะฮะอืม
มีผักทานทุกวันค่ะมีเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เลย
ครับ คือไม่ต้องเดินไป
ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ
ที่ตลาด มีเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาด้วยค่ะ
มีด้วยเลี้ยงกบมีไหมเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูไม่มีเลี้ยง
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
ไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงหมูอย่างเดียว
ค่ะ เลี้ยงหมูอย่างเดียว
นะครับก็ใช้เศษผักอะไรต่างๆเอามาเลี้ยงหมู
ค่ะ แล้วก็เสร็จผักก็มาทำก๊าซชีวภาพก๊าซหุงต้มใช้เองอะไรเงี้ยมีครบวงจร
อืมอืม
พลังงานด้วย
ครับอันนี้ถามก่อนว่าอยู่ๆเนี่ยศูนย์ กสิกรรมธรรมชาติแห่งนี้คงยืนด้วยขาตัวเองอย่างเดียวคงไม่ได้ คงต้องพึ่งการสนับสนุนเข้ามาจากส่วนของภาครัฐหรือหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาร่วมมีไหมฮะ
ก็ใหม่ๆนะคะพอกระทรวงเกษตรเนี่ยโดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรแต่งตั้งมอบหมายให้เราเป็นศูนย์ปราชญ์เนี่ยก็มีงบสนับสนุนค่ะมาให้ปรับปรุงอาคาร
อืม ครับ อืมอืม
ห้องสำหรับอบรมห้องน้ำห้องส้วมอะไรเงี้ยเขาให้งบประมาณภาครัฐเห็นฮะ
อ๋อนั่นหมายถึงว่า ทางภาครัฐเล็งเห็นแล้ว บอกว่าที่ตรงนี้เอาไว้เป็นศูนย์ศูนย์เรียนรู้ไม่งั้นถ้าไม่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้งบประมาณก็คงไม่มา
ฮะ ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็ก็มีงบมาสนับสนุนแล้วทุกปีนี้ก็ยังส่งงบมาให้สำหรับอบรมเกษตรกร
ครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างโต๊ะเก้าอี้ซะมากกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังให้งบฝึกอบรมอีกค่ะท่าน
อ๋อฮะฮะ
ก็คือหมายความปีนี้แต่ใหม่ๆนี่ได้เยอะได้ประมาณห้าร้อยคนแต่ปีนี้ ถูกตัดออกไปเหลือปีนี้เหลือ
เขาคิดอะไรหัว
เป็นรายหัวค่ะเหลือร้อยห้าสิบคนหัวละห้าร้อยบาท
หัวเท่าไหร่ฮะ หัวห้าร้อยบาทอืม
ค่ะเหลือห้าสิบคนห้าสิบคนเนี่ยร้อยห้าสิบคนก็เราก็ต้องคัดเกษตรที่สนใจจริงมาอบรม
อืมอืม
หัวละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทต่อคนต่อวันค่ะ
ต่อวัน
เป็นทั้งค่าที่พักค่าอาหารค่าวัสดุฝึกอบรมค่าวิทยากรทุกอย่างในนี้
อันนี้หมายถึงค่าที่พักค่าอาหาร อืมถูกไปไหม
ก็ก็พอดีค่ะไม่ไม่ถือว่าถูกแล้วก็ยังมีให้เงินกับค่ารถกับเกษตรกรเดินทางกลับอีกห้าร้อยบาท
พอดีนะ อื
เขาส่งมาให้ที่ศูนย์ปราชญ์และศูนย์ปราชญ์ก็ให้กลับเลย
มฮะ ให้กับอืม
อันนี้ดีมากค่ะถือว่าเป็นนโยบายที่หนุนเสริมเกษตรกรจริงๆอันนี้เป็นโครงการที่ดีแต่น่าเสียดายที่สภาหรือสสบางท่านไม่เข้าใจ
ครับ ฮะ ครับ
แต่จริงๆแล้วมีประโยชน์ค่ะ
ครับเอ๊ะทำไมทางภาครัฐเนี่ยต้องมาพึ่งเราทำไมรัฐเองเนี่ยมีข้อมูลมีนักวิชาการมีพื้นที่ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมรัฐไม่ทำอยู่ๆต้องมาโยนภาระให้กับคุณทิวาพร
เออจริงๆรัฐเคยทำนะคะแต่ก่อนนั้นเอ่อเอ่อในในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรเขาจะมีเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอแล้วมีเกษตรตำบล
ครับ อืม
เอ่อเขาเคยตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับตำบลค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้พอเอ่อพอมาปรับนโยบายดิฉันคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโดยความเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ในเป็นในการเป็นข้าราชการ
เป็นข้าราชการแล้วก็เรียนภาคภาคทฤษฎี
อืม
มันต่างกับดิฉันที่เป็น
มันต่างกับ
นักปฏิบัติ
อ่า
นักปฏิบัติแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่สนใจกลางคืนเย็นดิฉันก็ยังต้องอ่านตำราใครมีตำราดีรับหมด
อืมอืมอืม
เรียกว่าแก้วแก้วดิฉันนี่พองน้ำตลอด
แต่ว่าในส่วนของพนักงานหรือเจ้าหน้าที่จากที่เป็นข้าราชการเนี่ยเขาจะรับนโยบายมา
เขาก็จะ เฉพาะ นโยบายมาค่ะ
เขาให้สอนแค่นี้ก็สอนแค่นี้
แค่แค่นี้ค่ะก็เฉพาะ
แต่ถามอย่างอื่นไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ค่ะเฉพาะส่วนถ้ารับผิดชอบเรื่องมันเขาก็เรื่องมันก็คราวนี้นี่นี่คือคือคือรัฐ
อืม ครับ
แต่ว่าพอเป็นแบบชาวบ้านเรานี่เรา
อืม
รับได้ทุกเรื่องแล้วเราก็พร้อมจะแลกเปลี่ยน
อืมอืม ครับ
อันนี้เป็นส่วนดีฉะนั้นตอนที่กระทรวงเกษตรมีนโยบายให้ให้ชาวบ้านบอกกับชาวบ้านแกเองดิฉันคิดว่าทันสมัยมาก
ฮะฮะ
เขาทันสมัยมากแล้วก็ใจกว้างมาก
อืมอืม ครับ
ที่ยกย่อง
ดังนั้นคนที่จะเข้ามาเรียนรู้แห่งนี้ เราเป็นคนจัดหามาเองหรือ
เอ่อ
ทาง ส่วนราชการอย่างเกษตรจังหวัด
เอ่อเป็นสองส่วนค่ะ
เป็นทั้งสองส่วน
สองส่วนคือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะให้ให้ปราชญ์เนี่ยเลือกเลยอาจจะมีเครือข่ายคนที่สนใจ
ครับ
กับส่วนราชการก็คือเกษตรในเป้าหมายของเขาเช่นกลุ่มนี้ต้องต้องเอาหนี้สินคืนหนี้ตกค้างนานต้องส่งมาพัฒนา
อืม ครับ
หรือเข้าโครงการพักชำระหนี้
อืม
การพักชำระหนี้ต้องมาอบรมก่อนแล้วเขายังมีทุนให้ทำต่ออีกใช่ไหมคะให้กับเกษตรฉะนั้นต้องเข้ามาอบรมฉะนั้นศูนย์เราจึงนอกจากเรื่องของอินทรีย์เรื่องทั้งหลายแล้ว
ครับ อืม
ยังจะมีเรื่องของการฝึกอาชีพมีทุกเรื่อง
อืม
นะคะในการที่จะในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ
ครับ
ฉะนั้น ก็ถือว่าการให้ชาวบ้านบอกชาวบ้านวันนี้กระทรวงทันสมัยนะคะมีนโยบาย กระจายศูนย์เรียนรู้ในชุมชนซึ่งดิฉันเองนี้พูดกับนโยบายประจำค่ะ
ฮะ อืม
ดิฉันคิดว่าศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านชุดแรกเหมือนเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องมีศูนย์เรียนรู้ในชุมชนต้องให้ชุมชน เขาแลกเปลี่ยนกันได้อยู่เสมอ
ฮะ
มีต้องมีคนเป็นหลักอยู่ในชุมชนนะคะมีมีปราชญ์อยู่ในชุมชนเลยแล้วก็วิ่งหาใกล้ๆเลย
อืมอืม ครับ ครับ
วันนี้ดิฉันเองอาจจะต้องรับโทรศัพท์เยอะแยะเลยคนนั้นเป็นโรคพืชอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นก็ก็ให้อธิบาย
อืมอืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ทางกระทรวงก็มีการมีเกษตรอาสา หลักสูตรอาสาก็คือหมายความพร้อมที่จะเป็นหลักให้กับเพื่อนในชุมชน
อืม อันนี้ก็คือเป็นเป็นนโยบายของภาครัฐเอง
นโยบายของภาครัฐเขา
นะครับแต่ว่าพออย่างคนที่มาเรียนรู้ในศูนย์ของเราเนี่ย เขาได้ข้อมูลเขาได้ความรู้เขานำกลับไปเนี่ยปฏิบัติเนี่ยมันเกิดผลกับเขาหรือหายไปเลย
ก็จะมีมีทั้งสองส่วนเลยค่ะหมายความว่าหลายคนที่มาอบรมแล้วพอกลับไปครอบครัวอาจจะไม่ยอมรับ
ฮะ อืม
ค้านอุ้ยอย่าไปเชื่อเดี๋ยวก็
อย่าไปเหนื่อยเลยซื้อเอา
อ๋อไม่เอาซื้อเหอะอย่างงี้หรือไม่ใช้แล้วเดี๋ยวไม่ได้พืชผลมันจะใช้คิวว่าเอาเจ๊งแล้วใครรับผิดชอบ
อืม อืมเดี๋ยวเจ๊งมาใครรับผิดชอบอ่า
กับคนที่มุ่งมั่นได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วตอนหลังเกษตรกรก็ฉลาดนะคะเวลามีอบรมเนี่ยเขาเอาเมียมามาส่งมาคือสามีมาแล้วเมียค้านเอาเมียมาไปโอเคกลับไปด้วยกันไปทำ
อืมอืม คือมาล้างสมองด้วยกัน ฮะ
เลยทำให้ศูนย์ก็มีแนวคิดเอ้ยถ้าอย่างนี้ต้องเอามาทั้งครอบครัวละ work มากหมายความว่าคนที่เป็นหลักๆเอามา
ครับ อ่า ครับ
ได้ฟังด้วยกัน
เอาถ้าชั่งน้ำหนักระหว่างคนที่มาเรียนรู้แล้วไม่ทำอะไรเลยกับคนที่คิดจะทำแล้วก็ทำแล้วเกิดผลเนี่ยมันน้ำหนักมันเวทมันขนาดไหน
อืม อ่า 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 น้ำหนักการเปลี่ยนแปลงสูงกว่าค่ะ
อืม
ศูนย์ที่นี่เรามีฐานเรียนรู้ให้ถึงถึงเจ็ดแปดฐาน
ครับ
แต่คนที่มาเรียนไม่จำเป็นต้องทำทั้งเจ็ดแปดอย่างหรอก
อืม
อาจจะกลับไปทำแค่อย่างสองอย่างที่เขาคิดว่ามันใช่จำเป็นมาก
อืมดินของฉันเหมาะสมกับพืชอย่างนี้ฉันต้องปลูกอย่างนี้อืม
ทำก่อน อ่าอ่าทำเลยฮะ เพราะศูนย์เราเนี่ยมี มีการแลกเปลี่ยนแม้กระทั่งการวางแผนการผลิต
ครับ
เวลามาอบรมเราจะให้ลองวางวางแผนผังถ้าคุณมีที่ดินหนึ่งผืนคุณจะใช้ประโยชน์ตรงไหนอย่างไร
อ่าอ่าถ้าคุณมีที่ดินหนึ่งไร่คุณจะใช้ประโยชน์ยังไง
อะไรบ้างให้เราออกแบบมาเลยอาจจะปลูกอะไรให้เขาคิด
คุณจะปลูกอะไรคุณจะทำอะไร จะปลูกอะไรจะเลี้ยงอะไร
นะ ขณะเดียวกันเขาก็จะเดินดูแปลงของดิฉันเขาจะเห็นอ๋อไอ้พืชอันนี้มันอยู่ใต้ร่มเงาได้ข้างบนก็เป็นค้างฟักค้างฟักแฟงค้างอะไรข้างล่างปลูกเอ่อผักกูดปลูก
อืมอืม ครับ อืมกะเพราโหระพาอะไรอ่า
เตยปลูกกะเพราอะไรขายได้หมดเขา แปลงเดียวตั้งสักสี่ห้าอย่างเขาคิดโอ้ตรงนี้เขามีที่ดินเขาทำได้ทำได้นี่มากกว่าปลูกมันทั้งหมดอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มันก็เลยเกิดความคิดฉะนั้นเขากลับไปเปลี่ยนแปลงที่บ้านเขาเลย
ครับ
มีเกษตรกรท่านหนึ่งอบรมไปแล้วแล้วกลับมาสารภาพในที่ประชุมว่า เขาบอกเขาได้ยินดิฉันพูดเรื่องว่าเป็นเกษตรกรแต่ใครยังไม่ปลูกกินเขาบอกเขาอายมากเลยเพราะเขาด้วยเขาบอกเขากลับไปปลูกซะห้าหกกอเลย
อื มอืม กินแต่ไก่อย่างเดียว
หมายความว่าปลูกแล้วกินอย่างอื่นแต่ว่าเพื่อนบ้านมาขอเขา
อ๋อฮะ
เพื่อนบ้านไม่ปลูกก็เยอะแยะ
อืมอืมอืม
ท่านเชื่อไหมคะว่าวันนี้เกษตรกรที่ทำการเกษตรเนี่ย
ครับ
ซื้อเขาทั้งหมดเลยดิฉันยืนยันเพราะว่ารถกับข้าวที่ฉันเล่าเมื่อกี้รถพุ่มพวงอ่ะ
ครับ
มีทั้งกะหล่ำปีโหระพากะเพราพริกดิฉันไปแวะดูรถกับข้าวดิฉันบอกยังขายได้เหรอเขาโอ้อาจารย์ไม่ปลูกหรอกมันซื้อกินเท่านั้นแหละ
อืม
นี่คือเหตุหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรทำไมเราถึงได้เป็นหนี้ทำไมหาได้แล้วไม่พอใช้
ครับ
เพราะวันนี้ไม่คิดพึ่งตัวเองเลย ไม่คิด ไม่คิดใช้ที่จะเกิดประโยชน์สูงสุด
เราเรา คุณทิวาพรมองปัญหาเนี้ยมันต้องมองลึกซึ้งอะใช่ไหมฮะอย่างภาครัฐเนี่ยเขาก็มองอยู่เขาบอกว่าเนี่ยนักวิชาการหลายคนเนี่ยก็คิดเห็นแบบคุณทิวาพรนี่แหละแต่ว่าวิธีการที่จะไปปรับทัศนคติของชาวบ้านของเกษตรกรเนี่ยมันมันมันยากอะ อันนี้มันมันติดตรงไหน
ดิฉันคิดว่าติด
ถ้ามองแล้ว ในฐานะที่คลุกคลีกับชาวบ้าน
ติดตรงการวันนี้การประชาสัมพันธ์การสื่อสาร
การสื่อสาร อืม
เหตุเพราะว่าเวลาที่ระบบทุนหรือบริโภคเข้ามาเนี่ยเขามีช่องทางการสื่อสารออกทีวีสารพัดยั่วยุให้คนอยากกินอยากซื้ออยากอยากควักเงิน
ครับ อืม
แต่เวลาที่ให้พึ่งตนเองมันมีแวบแวบ
แวบแวบ
แวบแวบเลยแล้วก็
แวบเนี่ย สามสิบวิ
มีแล้วก็ไม่มีใครสนใจหรอกแต่วันนี้ถ้าหากว่าคุณไปถ่าย
อ่า อ่า หรือไม่ก็ไปนี่มันไปไปประชาสัมพันธ์ตอนตีสองตีสาม
แล้วก็ไม่มีใครดู
อ่า อืมอืม
ฉะนั้นวันนี้เป็นไปได้ไหมว่าเวลามีรายการละครที่ชาวบ้านเขาชอบดูอ่ะ
อ่า
พอโฆษณาปุ๊บเอา
ช่วง prime time เลย
เอาเอาเนี่ยเอารายการดีๆอย่างเงี้ยออกแทรกเข้าไปเลยได้ไหมในในช่องต่างๆเนี่ย
เออ ครับ
ไม่มีค่ะ
อืม
นี่คือจุดอ่อนของภาครัฐ
อ้าว ช่องของรัฐก็ไม่ได้ทำ
ไม่ทำเลยฉะนั้น
อืม
วันนี้เนี่ย ถ้าพูดตรงๆดิฉันคิดว่ารัฐเหมือนกับจะเต็มใจ กับบริษัททั้งหลายที่จะล้วงเงินจากกระเป๋าชาวบ้านตลอดเวลา
อืมอืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้สังคมเราไม่สามารถที่จะตีตื้นจะฟื้นฟูหนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นสุดท้าย ประชาชนมันจะอยู่ไม่ได้นะคะพออยู่ไม่ได้ปัญหาต่างๆปัญหาสังคมมันจะตามมา
ครับ ครับ
ดิฉันคิดว่าการช่องสื่อสารน่ะ มันต้องต้องเปิดโอกาสมากกว่านี้
ครับ
หมายความว่า ให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านมากกว่านี้
อืม ครับนี่คือช่วงแรกนะครับของรายการแทนคุณแผ่นดินนะครับช่วงที่สองเราจะไปดูนะครับว่าในพื้นที่ของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติแห่งนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นความรู้และเป็นข้อมูลที่เกษตรกรน่าจะนำไปปฏิบัติรวมถึงจะไปพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับศูนย์แห่งนี้ด้วยครับช่วงหน้าครับ